สวัสดีครับผมมารุซามะครับวันนี้เราอยู่กับปืน pp2000 Digital นะครับปืนกลมือจากประเทศรัสเซียนะครับผมปืนนี้นะครับปืนกลมือคู่นะครับเดี๋ยววันนี้มาดูผมจะฆ่าฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยปืน pp2000 ครับมารับชมกันได้เลยครับ โอ้ยยิงเป้าบายเป็นกระด้งเลยกระบอกนี้ เปิดมาก็ดับแดดนี่เลยทีเดียวผู้ชมครับปืนนี้ เป็นปืนกลมือคู่นะครับกระบอกนี้ในเกมนี้ที่ผมเล่นมามีทั้งหมด2กระบอกนะครับในเซิร์ฟไทยนะครับก็มีเจ้า pp2000 กับ scorpion นะคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าปืนนี้ต้องระยะใกล้อย่างเดียวนะครับจ่อๆเลยระยะไกลๆนี่อย่าไปหวังกับมันนะครับปืนนี้ต้องขยันวิ่งหน่อยนะปืนนี้ขยันหน่อยแล้วต้องรู้จักจังหวะชาร์จด้วยครับเพราะว่า ไม่ชาร์จนี่ตายแน่นอนครับปืนเรายิงระยะเรายิงไม่ถึงนะครับคุณผู้ชมครับ อุ้ยได้ยินเสียงโอ้โหยิงเห็นมาแต่ไกลแต่เรายิงไม่โดนแน่นอนครับ ยิงแน่เห็นแล้วเลเซอร์ เรียบร้อยหัวแตกครับยิง เวลายิงนี่ ไม่มีอะไรมากครับยิงให้โดนเป็นพอครับกดค้าง auto ได้เลยครับใกล้ๆนะครับแต่ต้องยิงให้โดนหัวนะยิงอ่ะยิงให้มันโดนหัวพอปืนนี้ต้องรู้จังหวะครับการเล่นวิ่งช้าเข้าไปต้องรู้จังหวะฝ่ายตรงข้ามอยู่ไหนใกล้ไหมอยู่ไกลหรือเปล่าไกลก็อย่าไปเพิ่งออกไปให้มันยิงครับอยู่รอมันวิ่งเข้ามาใกล้แล้วค่อยยิงครับ โดน หลบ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  โดน โดน headshot headshot อีกคนนึงอีกคนนึง มาไหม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 ไม่มาไปละ อุ้ยอุ้ยตัว warp ครับผู้ชมครับน่าเสียดายครับผู้ชมตัว warp แน่มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันเสร็จแล้วแน่นอนมันเสร็จแล้วแน่นอน โดน โดนครับ double kill ตัวหนึ่งมันวิ่งกันมาทางหน้าต่างแล้ววิ่งทางหน้าต่างแล้วโดนครับ headshot เปลี่ยน mag เฮ้ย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  วิ่งเร็วๆครับเขาบอกนี่ fast zoom headshot เร็วหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่ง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  โอ้ไม่โดนครับผู้ชมครับเป้าบางครับอยู่ระยะไกลนะครับผู้ชม ลำบากลำบากเล่น ทำอะไรนะ โดนทั้งแม็กกว่าจะตายครับยิงเยอะไปแม็ก เนาะตายครับ โอ้ยไม่ไหว ผมนี่ดับแดดิ้น นอนกันรัวๆ เกิดโกดังนี้วิ่งเข้ามาชัวร์วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา โดนครับ เนี่ยไปนู้นแล้ววิ่งไปทางนู้นแล้ว โดนครับโอ้ยไม่ทันโดนสไนยิงนอน เล่น deathmatch นี่ต้องไวครับตาต้องไวหน่อยต้องรู้จังหวะต้องรู้จังหวะจุดเกิดมันด้วยนะเวลาเล่นเนี่ย เวลาเล่นนะดูจังหวะจุดเกิดมันด้วยดูว่าตรงไหนเกิดตรงไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับตรงไหนมันเกิด spawn บ้างนะครับต้องดูกันด้วยครับไม่งั้นเสียเปรียบครับเล่นโดนเขายิงรัวๆเพราะเราจับจังหวะไม่ทันไงเขาจะเยอะมากเกิดกันเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ วิ่งกันรัวๆนะเกิดกันอีกแล้วนะ เกิดใกล้ๆผมเลยนะ โดนครับแฟตซูม โอ้โหโดนได้ยังไงไกลๆ เฮ้ยเฮ้ยมันยิงชาร์จมันยิงชาร์จไม่โดน อุ้ยอุ้ยอุ้ยทางหน้าต่างครับ โอ้ยไม่ไหวครับโดนสไนยิงนะครับ เก็บกันรัวๆครับตอนนี้คนเยอะมากคนพลุกพล่านนะต้อง16คนในห้องอ่ะ เฮ้ยในบ้านเยอะเฮ้ยในบ้านเยอะ เซต double kill headshot โอ้ยโอ้ยเปลี่ยนแม็กไม่ทันเปลี่ยนแม็กไม่ทันนะครับ มี40นัดนี่ ผมว่า40นัดนี่ถ้ายิงไกลๆนี่อารมณ์ต้อง1แม็กทั้ง40นัดกว่าจะตาย ลูกบานะครับลูกกระจายเยอะครับยิง โอ้ยหัวแตกเปิดมา นอนเลยครับผมนี่นอนเลย <laughs> โอ้ยไม่ได้ไล่ไม่ได้ไม่ทันที่1นะครับคุณผู้ชม ไล่แต้มไม่ทันนะครับ เยอะมากเลย โดนครับหัวแตก มันอยู่ในบ้านโอ้ยตายอีก สะดุดชิมดอีกแล้วนอนเลย คนเดียวจบเกมแล้วครับ อุ้ยระเบิด เกือบแล้ว โดนครับแม่คุณผู้ชมครับวันนี้ผมฆ่าไปทั้งหมด23ตาย11นะครับก็บอกคุณมากครับที่รับชมคลิปผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ